ผมไปบอทแบบเป็นสิบวันนะยังไม่ออกเออแม่งโคตรดวงแบบโอ้โห บอกเลยว่า <laughs> อย่างเอาอะดวงอะ ไม่มีเพื่อนเลยนะเพื่อนเขาขิงกันตั้งเยอะนะแต่ผมไม่มีครับเอาละถึงวันนี้เราจะพังงาดแล้วครับผม เอาละครับกับสวัสดีนะครับชาว Ragnarok X Next Generation นะครับผมวันนี้ครับผมผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาสุ่มกาชาครับถึงเวลาแล้วนะครับที่เราต้องสุ่มกันบ้างนะในเมื่อนะไอ้เจ้าการ์ดเนี่ยมันออกยากซะเหลือเกินนะครับเวลาเราไปฟาร์มบอทนะเราไปปล่อยบอททิ้งไว้นะครับมันออกยากซะเหลือเกินนะ ผมก็เลยแบบว่าเฮ้ยถ้าออกยากงี้ไม่ได้แล้วนะฮะต้องเก็บเหรียญนะครับ <laughs> ถึงเวลาที่เราต้องเก็บเหรียญแล้วเพื่อมาสุ่มแล้วนะครับผมเออเราก็มาดูกันก่อนครับว่าเราจะเอาตัวไหนกันบ้างนะครับเออวันนี้ให้โลกมันรู้ไปว่าแต้มดวงเราจะมีนะครับผม <laughs> อืมจะเกลือหรือจะมีเฮนะครับเอองานนี้แหละเดี๋ยวเรามาดูการ์ดนะครับเอ่อถ้าจะสุ่มตัวนี้นะมันได้แค่การ์ดขาวนะครับผม ถ้าจะสุ่มตัวนี้นะมันสุ่มครั้งละสามสิบห้าเหรียญนะแต่มันก็ผมว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นขั้นต้นนะแต่ถ้าเรามาสุ่มตัวนี้นะครับถ้าเป็นขั้นกลางเราจะได้การ์ดฟ้านะครับโอกาส drop มันจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเออ เออมันใช้ครั้งละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเราสามารถสุ่มได้สองครั้งเออตอนนี้เรามีอยู่สามร้อยนะครับสามร้อยห้าเหรียญเลยทีเดียวนะอ่าที่ผมไปทำการซื้อมานะครับผมมันตกอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งพันสองร้อย ใช่ไหม หนึ่งพันสองร้อย นะครับคูณสามร้อยห้าเหรียญนะ ตอนนี้มันอยู่ที่ แสดงว่านะครับเราใช้เพชรแดงไปอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นหกพัน นะครับผมในการทำการนะซื้อเจ้าตัวเหรียญนะครับตีนแมวเพื่อมาสุ่มการ์ดโอเคเราจะเสียเวลาเลยครับผมวันนี้เราจะได้รู้กันนะสิ่งที่ผมต้องการนะครับเพื่อที่จะเหมาะกับสายการเล่นของผมนะครับเออน่าจะเป็นเจ้าตัวนี้ครับผมคริไฟนอลนะครับบวก หกเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ตัวนี่เลยนะครับผมเออสกอร์เปียนไฟนอล เอ เอส พี ดี นะครับโจมตีไวนะบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะที่ผมต้องการจริงๆนะผมต้องการสกอร์เปียนครับผมอืม เราจะมีการ์ดฟ้าดีๆกับเพื่อนแล้วใช้ทุนไปที่ สามแสนหกหมื่นหกพัน เพชรชมพูนะครับผม โอเคเราขอครั้งที่หนึ่งครับ มา มา เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเราต้องมีสูตรกันบ้างนะเออ ไม่มีแหละเออเอาเลยเผื่อดวงมาครับอืมจังหวะพี่เผลอครับจังหวะนี้ เอาวะ เฮ้ย เป็นสิบวันนะยังไม่ออกเออแม่งโคตรดวงแบบโอ้โห
Nope.
เฮ้ยอะไรวะ งูการ์ด งูฮัลโหล max เอช พี บวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ โอ้ my god สองเปอร์เซ็นต์ โอ้ my god โอ้โห เพื่อน กูเล่น hunter เพื่อน <laughs> ก็ โอ้ หนึ่งแสนห้าเพชรชมพูกูไปแล้ว รออยู่กลางอากาศนะครับผม โอเค เรามาดูใบที่สองครับผม ขอ scorpion เถอะเพื่อน scorpion นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราดูจังหวะ ตัวหนังสือนะ โปรดสไลด์นิ้วตามนะครับผม ให้หัวลูกศรชนนะ ชนตัวหนังสือครับผม เอาตอนนี้แหละ เออ เอาว่ะ อืม ใครมีสูตรอะไรดีๆนะครับ คอมเมนต์กันได้นะ ที่ใต้คลิปนะครับผม เผื่อผมจะได้นำไปใช้บ้างนะครับ เออ เผื่อจะมีดวงกับเขาบ้างนะ <laughs> ขนาดสุ่มแบบนี้ผมดวงผมก็ยังไม่ออกนะ โอ้โห ฟาร์มบอททั้งคืน สิบคืนเต็มๆไม่ออก พอมาเปิดการ์ดมึงก็ไม่ออกให้ โอ้ เพื่อน เออ โอ้โห อนูบิสคีแปดเปอร์เซ็นต์ เอาว่ะ เออ เฮ้ย โอ้โห ผมได้ตามที่คำขอผมแล้วครับผม เพราะว่าผมเล่น hunter แบบสายคีนะครับผม ตีไวคีครับผม โอ้โห บวก แปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพื่อน ถึงเวลาแล้วที่เราต้องได้ใช้นะครับ อนูบิสนะ เป็นการ์ดที่ผมต้องการมากครับผม โอเค ฮัลโหล สวยงามครับผม สวยงาม โอเค เราไปเช็คการ์ดกันก่อนครับผม อืออันนี้ไม่ได้ใช้ครับผม Max เอช พี บวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ อืม น่าจะได้ย่อยมาครับ ถ้าย่อยมามันน่าจะได้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้า เหรียญนะ อืม เดี๋ยวเรา เก็บไว้นะครับ แต่ความหมายจริงๆ ถ้าเลเวล ห้าสิบ แล้วควรที่จะเอาไปเสียบการ์ดดีกว่าครับ เอาไปเสียบใส่ก่อนนะ เพราะว่าไอ้เจ้าตัว monster เวลาเราไปฟาร์มอ่ะ เออ มันตีแรงมากครับผม เราควรที่จะเพิ่ม เอช พี ให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็ไปอัปเกรดชุดเกราะกันนะครับ ให้ เอช พี เลือดมันเยอะๆนะ อืม อันนี้บวกพลังป้องกันครับ ไม่อัพ อัพเลือดครับผม หาเลือดดีกว่า อันนี้ Max เอช พี นะ เออ เนี่ยครับ ถ้าจะบวกจริงนะ อ่า บวกรองเท้าก็ได้ครับ Max เอช พี ก็มีนะ เอ่อ อนุบิสครับผม โอ้โห final คีแปดเปอร์เซ็นต์ เพื่อน ถึงเวลาที่ต้องใส่แล้วครับผม คริที่ผมต้องใส่ ผมจะใส่ใส่กับธนูครับ ดีที่สุดแล้วนะครับ ลองโบงผมนะ ซึ่งผมเล่นสายคีนะ เออ ไอเจ้าตัว เนี่ยครับ ตัว accessory ผมมัน เป็นครินะครับ ผมเล่นสายคีผมใส่สองอันเลยนะ อืม ก็ถ้ารีไฟได้บวกสี่นี่มันจะโหดมากครับผม เออ มันจะมีบวกเปอร์เซ็นต์เนี่ย final คีบวกเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผม แล้วก็ใส่อนุบิเข้าไปแบบ โอ้โห แบบ work work มากครับผม เออ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาบวกห้ากันครับผมว่า accessory ตัวนี้นะครับผม มันจะบวกห้าให้ผมไหม เพราะว่าตอนนี้ final นะครับผม ตีไวผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมต้องการบวกเพิ่มขึ้นไปอีกครับผม เพื่อมันจะโหดมากกว่านี้นะ เออ ตีไวคีผมมาแล้ว โอ้ ตีบอสเสียค่าไฟ เออ เสียค่าไฟเสียค่าเน็ตมึงไม่ออกทั้งคืนทั้งวันสิบวันเต็มๆ เออมันมันต้องแบบนี้ครับ <laughs> มันต้องเก็บสะสมเพชรชมพูแล้วไปซื้อเหรียญมามาสุ่มครับอืมก็ถือว่าโอเคนะครับคลิปนี้ไม่ได้ขี้เหร่เท่าไหร่นะก็ยังเสียดายกับเออเจ้าตัวนี้อยู่นะครับเออ ก็ไม่ตรงสายแต่ว่าอย่างอย่างน้อยผมก็ได้อนุบิสมาครับโอเคครับเพื่อนๆยังไงก็มีอะไรแชร์ๆกันด้วยนะครับในใต้คอมเมนต์ครับเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆจะนำมาฝากให้กับเพื่อนๆครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมสัญญาแน่นอนครับว่าจะตีบวกห้าให้ได้ครับผมเออเอาดีดวงกำลังมาครับผมโอเคครับขอขอบคุณมากครับผมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับกับช่อง BLGamer Channel ครับผม